เปิดมาเจอหน้าจอ ไอ จี ไถฟีดรัวๆ ชีวิตประจำวันของแพร วัยรุ่นติดโซเชียลตัวแม่ เช้าตื่นมาก็เซลฟี่ อัพสตอรี่ กินอะไรก็ต้องถ่ายรูปสวยๆ โพสต์ลง ไอ จี แพรแพรไปดูหนังกัน แป๊บหนึ่งนะ ขอแต่งรูปก่อน แสงมันยังไม่ได้อ่ะ นี่แกต้องแต่งขนาดนี้เลยเหรอ ก็ต้องสวยก่อนสิ เดี๋ยวคนไม่กดไลค์ แพรหมกมุ่นกับการสร้างภาพลักษณ์ตัวเองในโลกออนไลน์ จนลืมไปว่าชีวิตจริงมันสำคัญกว่า วันหนึ่งแพรพลาดนัดสำคัญ เพราะมัวแต่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ลง ไอ จี พอรู้ตัวก็สายไปแล้ว แพรฮือทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย แพรเริ่มตระหนักได้ว่าการติดโซเชียลมากเกินไป มันทำให้เธอพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตจริงไปเยอะมาก แพรตัดสินใจวางโทรศัพท์ลงบ้าง หันมาใช้ชีวิตให้มากขึ้น ออกไปเจอเพื่อน ไปทำกิจกรรมที่ชอบ โดยไม่ต้องคอยกังวลว่าต้องถ่ายรูปอัพลง ไอ จี สุดท้าย แพรเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ยอดไลค์แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในโลกแห่งความจริง